ทีนี้
มาถึงอีกวันหนึ่งเลย
ชาววันพุธ
ชาววันพุธอ้าวขอดูขอดูคำถามวันพุธหน่อยครับ
ตั้งจิตไปพร้อมกัน ชาววันพุธเป็นยังไงบ้างลองส่งส่งมาซิ
ผมไม่เคยเห็นทีมงานวันพุธเลยนะ ทีมวันพุธ
มูเตลูทุกวันนี้ดีหรือยัง
อ่า
คุณมูแบบไหนมูยังไงแล้วยังควรจะส่วนตัวนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามูเตลูความหมายมันมี
มันยังไงอาจารย์ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักศัพท์วัยรุ่นอันนี้
มัน ความหมายก็คือการแบบว่าไปมูในเหมือนว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปใช้อะไรแบบนี้ไปไหว้อันนี้มีสาริกาสาริกาลิ้นทองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าสายมูอย่าลืมว่ามีหลายมีหลายแบบนะครับทั้งสายขาวสาย
อ๋อ
dark สายเทา
ครับ
กับการที่มูเนี่ยบางครั้งคนเรามัน มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งจริตอย่างหนึ่งซึ่งมันเสริมบารมีเราได้แต่สิ่งสุดท้ายนะผมบอกเลยว่าจะมูหรือไม่มูขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าได้สร้างบุญบารมีสร้างคุณความดีไหมอันนั้นแหละคือสำคัญลงทุนหุ้นจะดีไหมเดี๋ยวไพ่มันจะบอกออกออกออกเอง
ครับ ครับ นะครับอ้าวก็อย่างนั้นสองข้อนะฮะลงทุนหุ้นดีไหมเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนงานไหมอยากออก
อยากออกโอเค
นี่เราจับสถิติเลยนะคนเกิดวันพุธไม่ได้ดูดวงกับเราแล้วเนี่ย
ชาววันพุธไปไหนเอ่ยมาเข้ามาได้เลยชาววันพุธ
เออไม่มาเลยไม่มาเลย
ส่วนใหญ่เป็นชาววันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขารอกันเลยพฤหัส
มีเออเพราะว่าวันพุธก็เป็นพุธกลางคืนไปอีก
พฤหัสเดี๋ยวรอนะ อืม
นะก็เลยไปเป็นวันพฤหัสไปอีกนะครับ
โอเคมา
อ้าวเราไปดูวันพุธกัน
ชาววันพุธนะครับตั้งจิตไปพร้อมกันนะสื่อมาที่มือ
นะครับนะฮะ อ่านี่คุณ คุณ พูด ผมอ่านชื่อไม่ออกนะฮะ
ผู้ชู
ผู้ชูนะฮะผู้ชูเป็นคนเกาหลีนะฮะ
ตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือผมนะดูซิ
เกิดวันพฤหัสอีกนะครับ <laughs> หาวันพุธไม่เจอนะฮะวันนี้ครับ นะพื้นดวงของคนเกิดวันพุธนะครับคนเกิดวันพุธคุณ ทัพัส ถาปณีถาปณี นะครับเราอ่านี่ก็คุณ พานุภาพนะครับพันนุภาพนะฮะ นะครับก็ตั้งคำถามมาเลยนะครับตั้งคำถามมาเลย พานุภาพวันพฤหัสนะครับอ๋อนี่พฤหัสมานั่งรอกันเยอะแล้วนะฮะ
จะยินดีกับอีกท่านหนึ่งที่ถูกลอตเตอรี่อ่ะ
ครับ
ดีใจกับเขามากเลย
คุณมาลีคุณมาลี
คุณมาลี
ครับ
แสดงว่าเขาดูรายการเราครั้งนั้นด้วย
อ่า อ้าวแล้วครับพื้นดวงของคนเกิดวันพุธ นะครับคนเกิดวันพุธประจำเดือนธันวาคมของเดือนสุดท้ายของปีธันวาคมนี้นะ
ได้ครับ
ครับครับ
สิ่งแรกนะครับชาววันพุธคุณจะต้องมีเรื่องหนักใจกังวลใจแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์มันจะมีเรื่องที่คุณต้องคิดไม่ตกคิดหนักนะครับช่วงธันวานี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ปัญหารอบด้าน
อืม
ดาบล้อมรอบนะครับปิดตาเลยความหมายคือปัญหารอบด้านปัญหาเกิดจากคนอื่นนะไม่ใช่เกิดเกิดจากตัวคุณ
เพราะดาบมันล้อมนะครับ
เกิดจากปัญหาเกิดจากคนอื่นที่ทำให้คุณต้องคิดต้องแก้
ครับ
ใช้คำนี้เลยนะครับคุณต้องคิดต้องแก้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่รู้ไหม
คุณคุณอาจจะเป็นช่างซ่อมไง ปัญหามาก็เลยต้องมาซ่อมที่นี่
เพราะไพ่ต้องถือดาบคุณหมายถึงว่าคุณต้องต้อ้งตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย
โอ ครับ
ปัญหาที่คุณจะต้องคิดต้องแก้นะ
ครับ
คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วทุกอย่างถึงจะสำเร็จ
อ่า
ใช้คำนี้ ผมพูดคำนี้ได้เลยการันตีได้
คุณเจษฎามาแรงมากเลยวันพุธมาปุ๊บถูกหวยหรือเปล่าครับ
อ่ะ
ซื้อหรือยังครับ
แต่ก่อนคุณเจษฎาจะไปถึงจุดนั้นนะครับคุณเจษฎามาดูนี่ก่อน
อ่า
คือชนต้องมีเรื่องปวดหัวนะก่อนจะพูดถึงเรื่องนั้น
หาเลขไง
ใช่
<laughs>
และที่สำคัญคุณจะปวดหัวคุณจะหนักใจปัญหารอบด้านทำให้คุณต้องคิดต้องแก้และมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดถึงจะสำเร็จ
อ่า
ใช้คำนี้เลย
เลือกมันสักตัวเลือกมันสักตัว
อืม และที่สำคัญนะความรัก
ครับ
ไพ่ใบนี้เหมือนมีคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้า
อืม
หรือรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ครับอย่าหวานในที่สาธารณะ
นะครับ ให้ระวังอย่างมาก
ต้องระวังต้องระวัง
จะต้องระวัง นะครับ และที่สำคัญคือช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยไพ่มาอีกแล้วอาจารย์
เอ๊ะมันทำไมเหนื่อยกันทุกคนเลยนะเนี่ยนะ
อันนี้เหนื่อยต้องเหนื่อยมากคุณอาจจะต้องเคลียร์งานหรือคุณจะอาจจะไม่ได้ไปไหนหรือเปล่าใช้คำนี้
โอ้ถ้าปีใหม่ไม่ได้ไปนี่ถือว่าเหนื่อยมากจริงๆนะ
คือถือว่าเหนื่อยมากๆนะชาววันพุธเหมือนต้องแบกภาระงานอะไรสารพัดสารเพ
ครับ ครับ
และที่สำคัญเพื่อนผมที่รู้จักเกิดวันพุธกันทั้งนั้น
อ้าว
เออ
เอาอย่างนั้นอาจารย์ก็สบายดิ
เนี่ยมาดูเลย ผมสบายให้เพื่อนทำ
เพราะว่าเพื่อนทำ
เพื่อนทำ
<laughs> ในเมื่อเขาเกิดมาทำงานก็ทำไป
คือ ต้องเหนื่อยต้องสู้นะครับช่วงนี้นะ
นะฮะ ครับ อ่า
และไพ่ตำแหน่งของปัญหาคุณไม่ต้องกลัว
ฮะ
Three of Cups คือการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จปัญหาจะถูกได้รับการแก้ไข
ที่ทำไปหนักแค่ไหนสุดท้ายก็ได้เฉลิมฉลอง
แก้ไขหมด
ครับแก้ไขได้
แก้ไขได้ไม่ต้องกลัว
นะครับงั้นทุ่มเทไปเลยครับ
แล้วได้แบบไหนไหม ได้แบบฉิวเฉียด
<laughs> ได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด
คิดว่าจะโอ๊ยไม่รอดแน่ๆสุดท้ายรอด
อ่า
ใช้คำนี้นะครับสุดท้ายรอด
เขาบอกว่า deadline deadline เที่ยงคืนห้าทุ่มห้าเก้าเสร็จ
คุณพิมมี่นะครับพิมพ์สุภาที่ผมพูดเรื่องรักซ้อนซ่อนชูรักสามเศร้า
ครับ ครับ
ให้จำไว้เลยว่าอาจจะเกิดจากตัวคุณหรือเกิดจากตัวใครกันแน่แน่ๆเลยนะครับ
ครับ
ให้ลองดูเพราะไพ่ใบนี้มันขึ้น อาจจะมีคนมาชอบคุณแต่คุณอาจคุณคุณอาจจะไม่ชอบแล้วก็แล้วก็ได้
อ๋อ อ้าว ครับ
ใช้คำนี้นะครับแต่จะมีคำว่าคนจะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ปัญหาของคนรัก
มาได้ทั้งสองทางเลยนะแต่ว่าอย่าหวานในที่สาธารณะเพราะจะมีคนอิจฉานะจะมีคนอิจฉา
ถูกต้อง whatever อืม ถูกต้อง หรือคนต้องการจะแย่งด้วยใช้คำนี้
อ่าสงสงสัยจะแฟนสวยนะคุณพิมมี่เนี่ย
นะครับ อ่ะ และที่สำคัญนะครับไพ่ The Page of Swords คุณจะหัวร้อนมากในช่วงเดือนนี้
ครับ ครับ
หัวร้อนเป็นไฟเลยเหมือน วางแผนเอาไว้ไม่เป็นไปตามแผน
โปรแกรมเที่ยวแน่ๆเลย
ผมว่าเรื่องงานอ่ะเดี๋ยว work from home เดี๋ยวทุกคนเคลียร์สักพักเอาเรียกประชุม
ไม่ ไม่หรอกหัวร้อนเรื่องร้านอาหารนี่แหละ
เพราะไม่มีที่นั่ง
ที่นั่ง
นะครับ
เดินทางไปนะปีปีใหม่นะครับประเทศเปิดแล้วนะครับคนก็จะไปเที่ยวกันเยอะก็เผื่อกันนิดหน่อยนะเผื่อกันนิดหน่อย
จำได้ไหมคำถาม ทีมงานครับช่วยเอาขึ้น
ครับ
ไพ่ใบนี้มาบอกตอบคำถามที่ทีมงานเป๊ะ
จะจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเจาะลึกเลยอันนี้
เปลี่ยนงานไหมอยากออกไพ่ใบนี้ในใจคุณมันพูดเลยว่า
เปลี่ยนแน่
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเป เก้าเปอร์เซ็นต์ มีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานอย่างแน่นอน ใจคุณอยากจะไปแล้ว
นะครับ
ใช้คำนี้เลย
เตรียมเก็บของเลยเตรียมเก็บของ
อืม
นะครับเตรียมเก็บของย้ายแน่ครับ
แล้วใจคุณคืออยากคืออยากจะไปแล้วชื่อคุณอะไรนะไม่ได้ระบุไม่ได้บอกเนาะ โอเค
มาจาก Facebook มาจาก Facebook นะตอนนี้คนที่มาดูเราเนี่ยมาจากทุกช่องทางแล้ว
มาจาก Facebook นะครับ โอเค
นะครับอ้าว นะครับสำหรับพื้นดวงชะตาของคนเกิดวันพุธนะครับประจำเดือนธันวาคม เป็นไปดังนี้นะครับหัวร้อนง่ายหน่อยนะครับระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าการไปเที่ยวในปีใหม่เนี่ย มันต้องเป็นความสุข นะครับอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยอภัยกันเพราะจริงๆแล้วทุกคนที่คุณเจอเขากำลังอยากมีความสุขทุกคน
ถูก ถูกต้องทุกคนอยากมีความสุขทุกคนอยากจะ
นะครับ
happy
ไม่มีใครอยากทะเลาะกันวันปีใหม่แล้วฮะนะครับนะครับ
แน่นอนครับทุกคนกำลังกำลังรอนะครับ
เอาละอย่างนั้นเราก็เจาะลึกเรื่อง
เอาเรื่องอะไรดีมาเมื่อกี้มีเรื่อง ไม่เคยมีโชคต้องทำยังไงอ่ะผมพูดง่ายๆขอหวยสิบหกค่ะโอ้โหขนาดนั้นเลย
อ่า <laughs> ถ้าได้ขนาดนั้นแล้วก็
นี่คุณอยากได้หวยใช่ไหมผมไม่ได้ใบ้ไปติดตามที่เพจผมแล้วไปเลื่อนดูคำตอบเดี๋ยวจะมีเอง
อ่าไม่ได้ใบอีกแล้วนะไอ้งวดที่แล้วก็มีงวดนี้ก็มีอีก
ไม่ได้ใบ้ ไม่ได้ใบ้
อ่า
คือคิดว่าผมคิดว่าถ้าดวงคนเรามันจะถูกมันก็ถูก
อ๋อ
ถ้ามันจะไม่ถูกต่อให้เลขมันมายังไงมันก็ไม่ถูก
อ่าแต่ถ้าเกิดอยากได้แนวทางการการการ
มีโชค
ได้เลขนะครับมีโชคส่องทะลุฟ้ากับอาจารย์บุญสุภา
อืม
นะ ได้เลย
ได้ได้ก็ได้เช่นกันนะครับ
อ้าว อ้าวตอนนี้เจาะลึกครับเจาะลึกมีโชคไหมนะ
อ่าอ่ามีโชคก่อนเพราะว่าทุกคนจะถามเรื่องโชค
หนึ่งก่อนเลยคุณเจษฎามาเลยถูกหวยไหม
เรื่องโชคอ่าเรื่องโชคก่อนนะ
นะแล้วก็เรื่องการงานนะเห็นว่าต้องโยกย้ายเนี่ย
เรื่องการงาน อ่าโอเค
นะครับมีสองเรื่องมั้งอาจารย์
การเงิน เอาการเงินก็ให้หน่อยละกันเพราะว่าคงจะมีหลักๆโอเค
อ่ะ การงานกับการเงินแล้วก็โชคลาภมามาทรงนี้หมดเลย
โอเค
นะครับความรัก
เอาการงานก่อนละกัน
ความรักก็ยังไม่ต้องไปคิดมากนะครับอย่าหวานในที่สาธารณะ
อ่าดูซิว่าการงานการงานจะเป็นยังไงตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
คนจะอิจฉาได้ ครับ อ่า
นั่นแหละการลงทุนหุ้นเดี๋ยวเราจะเราเราจะมาดูเลยว่าไพ่มันจะออกอะไรยังไงบ้างนะครับตั้งจิตนะ
ลงทุนทุนก็ใช่หมดนะ เป็นเรื่องโชคลาภไป ครับ อ่าผมขอนั่งสบายๆแล้วนะอาจารย์นะ
เรื่อง เชิญตามสบายครับอ่าเรื่องการงานนะครับสื่อมาที่มือผมนะดูซิว่าเป็นยังไงบ้างชาววันพุธตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับว่าการงานของคุณจะออกมาหัวหรือก้อยเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ
อ่า เจาะลึกการงานของคนเกิดวันพุธประจำเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ จะมีโบนัสไหมนะ
อืม
อืม
แอบลุ้นเหมือนกันนะต้องสำหรับ
แอบรุ้นนะอาจารย์นะ อาจารย์อยู่ที่นั่นอ่ะผมว่าไม่มีนะไม่ต้องลุ้นหรอก
อาจารย์ไม่ต้องเอ่ยเลย
<laughs> ไม่ต้องนะ
ทุกคนเป็นที่ทราบกันดี
อ่าอย่าไปคิดเรื่องโบนัสโบนัสเลยคิดว่าอยู่ต่อยังไงก็ได้ก็โอเคแล้ว
อย่าไปคิดเรื่องโบนัส โอ้โหการงานนี้คุณแบบ ผมไม่รู้นะเหมือนแบกภาระคุณอะไรสักคนน่ะที่ถามว่าอยากออกมากน่ะดูสภาพคุณน่ะเหมือนแบกภาระความรับผิดชอบทุกอย่าง
เออ อะไรก็กู
ใช้คำนั้นได้เลย
ครับ
นะครับใช้คำคำนั้นได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างแบกภาระทุกเรื่อง นะครับเหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงยังไงไม่รู้ในการทำงานเนี่ย
ครับ
เหนื่อยแทนคนวันพุธจังเลยนะครับ
อืม
เหมือนต้องแบกภาระเนี่ยแต่คุณก็บริหารจัดการเก่งนะ
ครับ
เออ แต่มันขึ้นเรื่องนี้อาจารย์
มันเกิดแน่ๆรักซ้อนเนี่ย
รักซ้อนซ่อนชู้มันจะเกิดขึ้นนะมันยังมาแทรกในเรื่องของงานการติดต่อประสานงานหรือคนอิจฉาริษยาก็ได้เรื่องของงานนะให้ระวังเรื่องการอิจฉาริษยา ผมบอกได้เลยว่าระวังจะมีคนไม่ชอบให้คุณเด่นเกินหน้าอย่างแน่นอน ใช้คำนี้ทุกอย่างมันดูช้ามันดูเนิบดูทุกอย่างมันไม่แบบ ทำไมมันไม่ถึงมันไม่จุดนั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไพ่ The Death นะผมบอกเลยหมายถึง
แปลว่าอะไร เดทขึ้นในการงานแปลว่าอะไรอาจารย์
ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องการงานหมายถึงว่าเหมือนคนจะตกงาน เหมือนคนจะตกงานก็ได้เหมือนคนถูกให้ออกจากงานหรืออยากจะออกจากงานเดี๋ยวนี้เลยใช้คำนี้ได้
อ๋อ หมด เขาเรียกว่าอะไร หมดสัมพันธ์กับการงานนั้นแล้วใช่ไหม
ใช้คำนั้นได้อาจารย์
เพราะว่ามันคือตายจากกัน
เพราะว่า The Death ถ้าถ้าความหมายของงานคือหมายถึงว่าอยากจะออกจากงานหรือการตกงานหรืออยากจะออกไปจากจุดนั้นเลยใช้คำนั้น immediately เลย
แล้วมันก็ไปกลับไปสอดคล้องกับคำว่าเปลี่ยนงานนะ
ถูกต้องแต่ไพ่ใบนี้ถ้าใครคิดจะอยู่ต่อแล้วคุณยังสู้ต่อ
ครับ
ให้อดทนนิดหนึ่งเดี๋ยวมันทุกอย่างแล้วมันจะดีขึ้น
อ่ามันแค่เป็นช่วงเวลา
ใช้คำนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ใจคุณคุณอยากจะ move
ช่วงเวลาเลวร้ายที่ผ่านไปเท่านั้นเอง
วันพุธแต่จริงเรื่องจริงสามีไปมั่นกับคนอื่น
อ๋อ
โอ้ยเสียโอ้ย
ก็นี่แหละรักซ้อนซ่อนอยู่ในนี้เลยนะครับครับ
รักซ้อนซ่อนชู
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ
นะ
แต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องน่ายินดีด้วย เพราะไปแล้วหาใหม่เลยครับ
<laughs>
นะฮะอย่าไปสนใจกับแบบนั้นเลยฮะช่างมันนะครับ
นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะ
นะครับ สู้ๆต่อไปครับ
อ่ะ
ยังไงเราก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับครับ
เรื่องการงาน ได้ครับต่อไปเรื่องการเรื่องการเงิน ดูซิว่าการเงินคุณจะเป็นยังไงบ้างรวมทั้งผมจะให้พูดถึงเรื่องการลงทุนด้วย
อ่า อ่าการเงินและการลงทุน
การเงินและการลงทุนของคุณจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะสำหรับชาววันพุธนะครับสื่อมาที่มือผม
นะครับ หุ้นหุ้นไม่ใช่โชคลาภนะครับ หุ้นไม่ใช่โชคลาภ
อ่ามันคือการ
หุ้นมันเป็นการลงทุน
การลงทุนว่าคุณจะได้เงินไหม
มันต้องใช้สติปัญญาใช้ข้อมูลใช้สมองใช้การวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คนเด็กรุ่นใหม่หรือผู้ใหญ่หรือหลายท่านก็เล่นคริปตงคริปโต
ครับ
มาคงมาขุดกันเยอะหรือไม่ก็เล่นหุ้นอะไรกันฉะนั้นชาววันพุธตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ
อ่า ครับ
ดูซิว่าเราจะหาเงินได้ง่ายไหมและการเงินจะดีไหมในช่วงนี้หรือหรือต้องติดขัดหรือควร
ครับ
stop ไม่ควรจะต้องไปลงทุนต่อตั้งจิตนะ
จะขุดต่อหรือว่าหยุดมัน
โอเคสื่อมาที่มือครับ
อ่า ครับ คนเกิดวันพุธครับสื่อมานะฮะ สวัสดีครับคุณแอนนะฮะนะครับ เลยวันจันทร์ไม่เป็นไรครับ รายการเราดูย้อนหลังได้ครับรายการเราดูย้อนหลังได้
เดี๋ยวเราตัดต่อได้ย้อนได้
สอดคล้องพอดีนะอาจารย์นี่เรื่องการเงินใช่ไหมฮะ ก็การเงินนะเขาคุณ
ใช่ครับ
เค พี เค พี เขาบอกว่าจะมีคนอุปถัมภ์ใหม่ไหม นะฮะ
ก็เรื่องการเงิน
ครับ
เอาอย่างนี้ช่วงการเงินของชาววันพุธเดือนนี้นะ
ครับ
คุณอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วเหนื่อย
อืมหมดอะไรตายอยาก
หมดอะไรตายอยากหมดความรู้สึกไปแล้วแล้วไพ่มันขึ้นว่าเหมือนแบบต้องลุยต้องสู้อะอุปสรรคเยอะ
นอนไม่ได้เลยอย่างนี้
การเงิน การเงินก็ขาดก็ขาดสภาพคล่องอาจารย์
นอนไม่ได้อย่างนี้นอนไม่ได้อย่างนี้ต้องลุกมาสู้ครับต้องลุกมาสู้นะครับต้องลุกมาสู้
ต้องสู้นะต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับและที่สำคัญคือต้องหมุนเงิน
ครับ
ช่วงเดือนนี้คุณอาจจะต้องหมุนเงินหน่อยและคุณเป็นคนคาดหวังสูงเงินที่ได้อาจอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ตามคาดนะ
อืม ครับ
แต่ถามว่ามันได้ไหมได้
ได้
แต่อาจจะไม่ได้ตามคาดที่เราได้ตั้งไว้ใช้คำนี้
อ่า อ่า
ไพ่ใบนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองแล้วคุณที่ถามว่าจะมีคนอุปถัมภ์ไหม
ก็นี่ไง
ไพ่ใบนี้ ถ้าพูดถึงความรัก
ครับ
มันคือรักซ้อนซ่อนชู้ถ้าผู้ชายได้มีเกณฑ์จะต้องมีเมียน้อยหรือมีกิ๊ก คุณจะได้รับการเลี้ยงดู
อืม
หรือถ้าพูดเป็นดวงชะตาของผู้ชายผู้ชายก็จะมีเกณฑ์ต้องมีกิ๊กมีรักซ้อนเกิดขึ้น
ครับ
นะครับทำให้แบบว่าสามารถที่เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรืออะไรบางอย่างสามารถที่จะอุปถัมภ์กันกันได้
ครับ
นะครับแต่ไม่ควรจะมี
ก็แปลว่ามีผู้อุปถัมภ์แปลว่ามีผู้อุปถัมภ์
แต่ผมว่าไม่ควรจะมีนะเพราะว่าการที่คุณมีคนรักอยู่แล้วแล้วคุณไปทำอย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นบาปนะ
ครับไม่แต่ตอนนี้เขามีเขาถามผู้มีอุปถัมภ์ก็แปลว่าอย่างเงี้ยมีมีคนมาอุปถัมภ์เนาะ
ใช่ไหม ใช่ครับ
เพราะใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายคือง่ายๆว่าการเงินของคุณเดี๋ยวมันจะดีขึ้น อุปสรรคเยอะเห็นหน้าเครียดกันใหญ่เลยนะชาววันพุธ
ครับ
ไม่ต้องเครียดผมรู้ว่าทุกคนเครียด
เพราะ
เดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวเงินมันจะดีขึ้นนะครับ
นะครับการเงินจะดีขึ้นนะครับ
คุณอะไรนะ Dark Family รักซ้อนเราจะรู้ไวๆนี้ไหมคะอาจารย์
ดัก
ใช้คำนี้จะดีกว่าว่าเป็นการระวังไม่จำเป็นจะต้องมีเสมอหมายถึงว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ
อ่า
มีคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นเพื่อน
อาจารย์ ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอเรารู้แล้วไม่เกิดได้นะ
ครับ จริง
นะไม่ใช่ว่า
ทุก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 อย่างมันสามารถที่จะเปลี่ยนไข
เหตุผลที่เราต้องมาดูดวงเนี่ยมาดูดวงเพราะว่า บางครั้งพอเรารู้ก่อน เราก็สามารถเราก็ระมัดระวังได้นะ
มันเป็นการระวังได้ ขึ้นอยู่กับคุณสองคนการที่ดูแลผมผมบอกนะเวลาที่เราจะดูดวงหรืออะไรแล้วก็ตามไพ่มันแค่ guideline ของชีวิต
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วขึ้นกับการกระทำ ผมจะเป็นคนที่ให้แบบลูกดวงแบบว่าโอเค มันเหมือนเพลงที่เขาบอกว่าอะไรเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันอะ
อ๋อ
สามสิบลิขิตลิขิตฟ้าแต่สำหรับผมนะผมให้
ครับ
ห้าสิบ ลิขิตฟ้าก็ต้องมี
อ่า
บางคนบอกว่าคุณจะรวยแต่ถ้าลิขิตฟ้าคุณไม่มีโชคชะตาไม่มีแนวทางหรือไม่มีโอกาสคุณก็ไม่มีทางรวยคุณจะไปทำธุรกิจยังไง
ครับ ไม่มีลิขิตฟ้าก็รวยไม่ได้ฮะ
ผมเชื่อนะครับฉะนั้นคือ
นะครับ
ให้รู้จักสร้างบุญ
แต่แต่ที่แน่ๆที่สุดนะแต่ที่แน่ที่สุดอะแต่ถ้าไม่ฝ่าฟันนะไม่รวยชัวร์
บารมีเสมอ แน่นอน
อันนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถ้าผมทำนายหรือผมดูดวงให้ใครปั๊บผมบอกว่าคุณจะรวยนะแต่คุณนอนอยู่บ้านคุณไม่ทำอะไรผมบอกเลยไม่มีทาง
ครับ
ต่อให้คุณจะดวงดีเลิศสักแค่ไหนคุณไม่ทำอะไรเงินก็ไม่มีทางเข้า
ก็ ครับเพราะขนาดบอกว่าจะถูกหวยถ้าไม่ซื้อก็ไม่มีสิทธิ์นะฮะ
อืม ถูกต้องการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้การพิจารณา
เพราะงั้นต้องซื้อก่อน นะครับก็ถือว่าไม่น่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่
นะครับ ไม่น่าห่วง
ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะสุดท้ายคุณได้รับข่าวดีครับถึงแม้ปัญหาคุณจะมาหนักแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณได้รับข่าวดีในตอนท้ายนั่นหมายความว่าคุณจะผ่านมันไปได้เร็วๆนี้
โอเคอ่ะทีนี้
ครับ อ่ะ
เรื่องเมื่อกี้เรื่องการโชคเอ่อโชคลาภดูซิว่าชาววันพุธจะเป็นยังไง
โชคลาภโชคลาภ นะครับ
นะครับโชคลาภนะชาววันพุธ
โชคลาภนี่ก็ไม่ได้หมายถึงหวยอย่างเดียวนะครับหมายถึงว่าสิ่งที่ได้มานะครับ
ได้อะไรที่เป็นเงินก้อนหรือได้เงินมาที่แบบอะไรที่แบบว่าฟ
อ่า นะครับฟลุกฟลุกนะฮะไปที่ร้านอาหารแล้วเขาบอกว่าโอ้ยโต๊ะนั่งไม่มีเลยเดี๋ยววันนี้ให้กินฟรีอย่างนี้ก็เป็นโชคลาภได้
ลุกฟลุกใช้คำนี้ได้เลย
นะครับ
ตั้งจิตนะครับ
นะครับโชคลาภของคนเกิดวันพุธนะครับประจำเดือนธันวาคมนะครับเป็นการเจาะลึกนะครับ ซึ่งเราเจาะลึกของวันคนเกิดวันพุธแล้วเนี่ยครบแล้วสามเรื่องแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใด นะครับที่ เอออาจารย์ทั้งสองคนเจาะลึกไม่ตรงใจสิ่งที่อยากรู้เลยก็เข้ามาดูส่วนตัวกับดรเทมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างเนี่ยแหละครับ
นะ นะครับมาทีนี้เราก็มาลุยกันต่อ
อ่าลุยกันต่อเลยโชคลาภ
เรื่องโชคลาภสำหรับชาววันพุธ เหนื่อย
อืม
เหนื่อยมาก
ไม่ใช่เดือนของคุณ
อย่าไปซื้อเยอะถ้าอยากเล่นก็เล่นเล็กๆน้อยๆถ้าคุณเคยอยากจะซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อันนี้แบบสนับสนุน
อืม ครับ มันจะถูกหลอกด้วยนะสิ
ไพ่มันขึ้นว่าเหมือนแบบมีเกณฑ์ต้องเอาเงินให้ใคร
อืม อ่า
หรือใครจะมายืมเงินก็เกิดก็เกิดขึ้นได้นะ
นอกจากไม่ได้โชคลาภอาจจะเสียด้วย
นอกจากไม่โชคลาภนะ ทุกอย่างเหมือนต้องแข่งขันฟาดฟันระวังโดนแทงข้างหลัง
ครับ
เนี่ย ทุกอย่างต้องระวังเหมือนต้องลุยต้องสู้โชคลาภเนี่ยไม่ง่ายนะชาววันพุธผมให้คำนี้เลย
ครับ อืม ทำดีดีกว่า
ไพ่อะไรที่มันไหม้มันก็จะไหม้นะอาจารย์
ใช่
เพราะอะไรที่มัน yes มันก็จะ yes
วันจันทร์ไงวันจันทร์
มันเคลียร์มาก อืม
อ่า
ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์ ใช้คำนี้เลย
ครับ ทุกทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์นะ
และที่สำคัญก็คือคุณเป็นคนฉลาดแต่คุณจะต้องเหนื่อยในการที่จะหาเงิน
ก็เก่งอยู่แล้วอะไปพึ่งโชคลาภทำไมใช่ไหม
โชคลาภ ต้องออกแรงครับใช้คำง่ายๆเดือนเนี้ย
อ่าเหงื่อไม่ออกเงินไม่มานะฮะเหงื่อไม่ออกเงินไม่มา
ช่วงเดือนนี้ชาวพุธต้องออกแรงนิดนึง
นี่คุณมาเขาบอกร้านอาหารที่แบบแบบที่ว่าเมื่อกี้ก็คือว่าไม่มีที่นั่งแล้วก็ แล้วก็ให้กินฟรีอ่ะ นะให้ขนมถ้วยหนึ่งฟรีครับ
นะ
มีเยอะมีเยอะครับผมครับผมอ้าวครบแล้วสำหรับคนเกิดวันพุธ
ได้เลยอ่ะ วันพุธเดี๋ยวชาววันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รอสักครู่
นะครับดู ฮะ นะเดี๋ยวเดี๋ยว